ในประเทศไทยมักเกิดปัญหาการจราจรและอุบัติเหตุบนท้องถนนอยู่บ่อยครั้ง สาเหตุสำคัญเกิดจากการฝ่าฝืน หรือการไม่เคารพ กฎกติกา และมารยาทในการขับขี่ เช่น ดื่มแล้วขับ ขับรถเร็วเกินขนาด ขับรถย้อนศร แล้วคุณรู้หรือไม่ การขับรถย้อนศรเป็นสาเหตุลำดับต้นๆ ที่ทำให้เสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เพราะอุบัติเหตุจากการขับรถย้อนศรมักมีความรุนแรงเนื่องจากการพุ่งชนในลักษณะประสานงา หากมีหมอกหรือควันไฟ หรือในเวลากลางคืน ก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ และเนื่องจากพฤติกรรมขับรถย้อนศรถือเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการก่อให้เกิดอุบัติเหตุ จึงอาจมีความผิดฐานขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือความเดือดร้อนของผู้อื่น ซึ่งภาษากฎหมายเรียกว่า การกระทำกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบท ทั้งนี้ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พ.ศ. 2522 มาตรา 41 กำหนดว่า ทางเดินรถใดที่มีเครื่องหมายจราจรให้เป็นทางเดินรถทางเดียว ให้ผู้ขับขี่ขับรถไปตามทิศทางที่ได้กำหนดไว้ ในมาตรา 148 กำหนดว่า หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม จะมีโทษปรับไม่เกิน 500 บาท แต่นอกจากนี้ยังมีมาตรา 43 อนุมาตรา 8 ที่มิให้ผู้ขับขี่ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น ซึ่งหากผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาท ถึง 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา 160 วรรค 3 แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว